คืนนี้ สาม ทุ่มค่ะ เกมที่เซลเฮิร์สพาร์คนะคะสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็จะต้องมาพบกันค่ะคริสตัลพาเลซนี่คือเจ้าของสถิติไร้พ่าย สิบเอ็ด นัดติด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลที่ชนะมา ห้า เกมรวดตั้งแต่เปิดซีซั่น และถ้าเกิดว่านับ ยู ซี แอล กับคาราบาวคัพด้วยเนี่ยเราชนะมาแล้ว เจ็ด เกมติดต่อกัน นี่คือเกมที่มากกว่าการลุ้น สาม แต้มค่ะ แต่มันคือการวัดกันนะคะว่าสถิติไร้พ่ายของใครที่อาจจะถูกหยุดลงในค่ำคืนนี้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องแท็กติกความพร้อมใดๆนะคะ ขออนุญาตประเด็นข่าวสำคัญสำคัญเหมือนที่บอกกับทุกคนไว้นะคะ ว่ายุ้ยจะมาอัปเดตแล้วก็เอาแบบชัวร์ๆมาให้เลย เรื่องแรกค่ะโจวานนี่เลโอนี่นะคะ ปราการหลังดาวรุ่งวัยเพียง สิบแปด ปีที่โชคร้ายเจ็บ เอ ซี แอล แล้วพักยาวเกือบ หนึ่ง ปีเต็ม อาร์เนอร์แถลงการเรื่องระยะเวลาด้วยตนเอง แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เลวร้าย แต่เลโอนี่โชคดีที่ยังมีรุ่นพี่ในทีม อย่างเฟอร์จิลฟานไดและโจโกเมส เป็นแบบอย่างทั้งในเกมและวิธีการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ มันคือบทเรียนชีวิตตั้งแต่ก้าวแรกในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ จริงๆมีอีกคนนึงค่ะที่เจ็บ เอ ซี แอล มาจนหลายคนลุ้นถึงฟอร์มสุดท้ายกลับมาได้และปังกว่าเดิมนั่นก็คือ ฟอเรนเวียส ฟอเรนเวียส เองก็ออกมาให้กำลังใจโจวานนี่เลโอนี่ด้วยเช่นเดียวกัน และเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็ต่างเอาใจช่วยน้องกันแบบเต็มที่ จากเลโอนี่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ประเด็นในโลกออนไลน์ถกเถียงกันก็คืออูโกเอกิติเก้ที่โดนใบแดงจากเกมคาราบาวคัพต้องติดโทษแบนในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซเดิมทีเนี่ยมันมีข่าวซึ่งคนนำเสนอเรื่องนี้คือโดมินิกคิงแล้วกลายเป็นข่าวที่ไปทั่วในโลกออนไลน์ทั้งสื่อไทยและต่างประเทศ ก็ออกมาบอกว่าเนี่ยก็อาจจะถูกปรับเงิน สอง สัปดาห์ด้วยกัน อันนี้บอกทุกคนก่อนตามกฎสโมสรเนี่ยถามว่ามีสิทธิ์พึงทำได้ไหมคำตอบคือมีสิทธิ์พึงทำได้ค่ะ แต่ความชัดเจนของอาร์เนอร์แถลงการออกมาแล้วว่าไม่เป็นความจริงค่ะ การลงโทษที่หมายถึงการปรับเงินนั้นเขาไม่ได้โดนค่ะ แล้วก็ยังเสริมว่าเอกิติเก้ขอโทษทีมทันทีหลังเกิดเหตุการณ์ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่อบอุ่นสุภาพที่สุดในทีม ดังนั้นนี่คือบทเรียนไม่ใช่การลงโทษทางการเงิน ถึงผลที่ตามมาคือเกมนี้ไม่มีชื่อเอกิติเก้แต่โอกาสเนี่ยก็จะเปิดให้กับเฟเดริโกเคียซ่านะคะที่อาร์เนอร์พูดเองว่าจะมีส่วนร่วมในฐานะตัวสำรองค่ะ หลายคนบอกว่าอีกแล้วเหรอ ก็ให้เป็นตัวสำรอง เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่ลงเล่นในคาราบาวคัพเขาก็ลงเล่นไปแบบเต็มๆแล้ว อาจจะห่วงเรื่องสภาพร่างกายก็ได้ อย่าไปคิดมาก ซึ่งโดมินิกคิงเนี่ย อันนี้ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคะ ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็นำเสนอไปแล้วทีหนึ่ง เรื่องที่มีข่าวลือว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยอยากจะได้เสื้อเบอร์สิบจนกระทั่งเวียสเองต้องออกมาแถลงการในสตอรี่ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นอย่าให้มีเป็นครั้งที่สามจ้ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องที่แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งข้อสังเกต หรือแม้กระทั่งสื่อหลักๆนี่เขาก็ออกมาคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วทั้ง The Athletic The Times New York Times นะคะ ก็คือเรื่องราวของการที่ลิเวอร์พูลนั้นจะมีการจ่ายค่าเหนื่อยเดียโก้โจต้ากับครอบครัว แล้วก็มีการช่วยเหลือต่างๆค่ะ เรื่องนี้อาร์เนอร์ไปออกรายการให้สัมภาษณ์กับแอลลี่แมคคอยทาง ที เอ็น ที Sport นะคะ แล้วก็เล่าอย่างชัดเจนว่า สโมสรจะจ่ายค่าจ้างที่เหลือในสัญญาให้กับครอบครัวโจต้าทั้งหมด บางคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาเลยในโลกของฟุตบอล ทำไมอาร์เนอร์ถึงบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในวงการนี้โดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยสโมสรมักจะเลือกหาทางลดภาระเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่น กรณีนักเตะเจ็บยาวหรือว่าเสียชีวิตค่ะ คือบางทีมเนี่ยอาจจะมีการเจรจากับบริษัทประกันหรือว่าตกลงจ่ายเพียงบางส่วน ไม่ใช่เต็มจำนวนตามสัญญา นั่นหมายความว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำนั้นมันเกินกว่าค่ามาตรฐานที่เกิดขึ้นและสะท้อนให้เห็นว่าเราเองทำธุรกิจก็จริง แต่สุดท้ายนี้เรื่องการยืนหยัดเคียงข้างครอบครัวของโจต้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า และอาร์เนอร์ก็ยืนยันในการให้สัมภาษณ์นี้ด้วยว่าแฟนบอลเจ้าของทีมและสโมสรเลือกที่จะอยู่เคียงข้างครอบครัวในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่มันคือครอบครัวที่ไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง You will never walk alone ค่ะ กลับมาดูที่เกมนี้กันหน่อยค่ะ มีหลายอย่างที่ต้องจับตาดูเพราะลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์นั้นอยู่ห่างเพียงแค่แต้มเดียวจากการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ถ้าได้แต้มที่เซลเฮิร์สพาร์คจะครบ หนึ่งร้อย แต้มเต็มในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ชล็อตภายใน สี่สิบสี่ เกม ซึ่งเร็วกว่ากุนซือทุกคนที่เคยคุมสโมสรลิเวอร์พูลมาค่ะ และถ้าชนะได้ก็จะเริ่มต้นซีซั่นด้วยการมีชัยชนะ หก แต้มติดต่อกันในลีกเป็นครั้งที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ ซึ่งที่ผ่านมานั้นมีเพียง สอง ทีมแชมป์เก่าที่เคยทำได้ ก็คือเชลซีในปี สองพันห้า ถึง สองพันหก และแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และทั้งคู่ก็สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จแต่อย่างที่ยุ้ยบอกไปค่ะ คริสตัลพาเลซเองก็ไม่น้อยหน้านะคะ พวกเขาไร้พ่ายในลีกมา สิบเอ็ด นัดติดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด และนี่คือสถิติที่ยาวนานที่สุดของสโมสรตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และถ้าพวกเขาไม่แพ้ในค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นเพียงครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ที่ทำสถิติไร้พ่าย สิบสอง นัดในลีกสูงสุด ไม่แปลกใจทำไมสตีฟ พาริช ประธานสโมสรคริสตัลพาเลซถึงฟังโอลิเวอร์ กลาสเนอร์จังก็ทำทีมฟอร์มดีแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองไปที่สถิติในการเจอกันนะคะลิเวอร์พูลชนะ เก้า จาก สิบ เกมเยือนพาเลซหลังสุดไม่แพ้เลยตลอดทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพาเลซเองไม่มีพิษสงนะคะ เพราะว่าความพ่ายแพ้ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนั้น ก็คือการบุกอัดลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์เมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ภายใต้ปีสุดท้ายของการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองค่ะสิ่งที่มันน่าสนใจในการเจอกันค่ะ ถ้าคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดณเวลานี้ด้วยประตูเสียเท่ากันกับอาร์เซนอล ตัวเลขของออปต้าบอกชัดเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าเกือบทุกด้านหลังผ่าน ห้า นัดแรกไป อันนี้เทียบกันเฉพาะในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบสี่ ครั้ง ตรงกรอบมีค่า conversion rate อยู่ถึง ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และทำได้ถึง แปด assist ค่ะ ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าทำได้เพียง หก จาก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ตรงกรอบ conversion rate เพียงแค่ สิบสี่จุด สามเปอร์เซ็นต์ และมีเพียงสอง แอสซิสต์ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้พาเลซเองจะเล่นแบบมีวินัย มีเกมรับที่เหนียวแน่นแต่ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่หลากหลายและคมกว่ามาก ซึ่งความพิเศษของลิเวอร์พูลในปีนี้นะคะ คือการไม่พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งค่ะ สิบแปด ประตูที่ยิงได้นั้นมาจากผู้เล่นถึง สิบ คนด้วยกัน ซึ่งนั่นทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นมีความอันตรายมากกว่าเดิม เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้านหลังกลางหน้าต่างทำประตูได้แล้วทั้งหมด ซึ่งทีนี้เนี่ยหลักๆนะคะ สื่อจับตามองใครแน่นอนไรอันกาเฟนแบชนะที่ฟอร์มร้อนแรงยิงและจ่ายในเกมดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะ รวมการมีส่วนร่วมทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าทำไปทั้งหมด สี่ ประตูนี่ถือว่าเท่ากับที่ทำได้แล้วทั้งฤดูกาลก่อน ส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ร้อนแรงเท่าปีที่แล้ว แต่อย่าลืมว่าโมยิง สาม จ่าย สาม ไปแล้ว และมีสถิติเจอคริสตัลพาเลซทีไรยอดเยี่ยมที่สุดในทีม มีส่วนร่วม สิบสี่ ประตูจาก สิบเจ็ด เกมที่เจอกัน และแน่นอนอเล็กซานเดอร์อีซักนะคะที่จะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแทนอูโกเอกิติเก้ที่โดนแบนไปอาร์เนอร์บอกแล้วว่าอีซักเนี่ยน่าจะไม่พร้อมลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ลงเล่นได้สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของอีซักนะคะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าอีซักจะสามารถสร้างความร้อนแรงให้กับทีมได้มากแค่ไหน มาดู line up กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะต้องเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์จะกลับมาเฝ้าเสา หลังได้พักในคาราบาวคัพค่ะ ทางแบ็คขวาจะเป็นคอนนอร์แบรดลีย์เพราะว่าเชอร์มี่ฟริมปงได้ลงไปแล้วในเกมกลางสัปดาห์แบบเต็มๆ คู่เซนเตอร์เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟอร์จิลฟานไดและแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคชค่ะแดนกลางน่าใช้กราเฟนแบร์ยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ค่ะ แนวรุก สาม ตัวค่ะ ซาร่าเวียสและกักโป หน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักและเฟเดริโกเคียซ่ามีโอกาสสูงที่จะลงมาเป็นสำรองในครึ่งหลังเพื่อเปลี่ยนจังหวะ แต่ยุ้ยอะแอบมองนะอันเนี้ย line up นี้ก็อาจจะเป็นโดมินิกโซโบสไลลงสนามก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มมิติเรื่องของความทะลุทะลวงก็อาจจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา หลายคนบอกว่าอีกแล้วเหรอ ก็ไม่แน่นะคะ เพราะแผนนี้เนี่ยอาร์เนอร์ก็เคยทำสำเร็จมาแล้ว ยืดหยุ่นจัดบางทีแฟนบอลและสื่อก็คาดเดา line up ไม่ถูกแต่นั้นก็เป็นเรื่องดีของทีมเรา ทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้บรรยากาศในเกมคืนนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอยากจะดูฟอร์มมาร์เกอีรวมถึงอดัมวอลตันด้วยนะคะ คนหลังนี้ยุ้ยอยากได้ส่วนตัว คนหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอเช็คกันนะคะ ว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีแนวโน้มเป็นไปแบบไหนเพราะเชื่อเหลือเกินว่าแกก็คงเนื้อหอมน่าดู แต่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้เพียงแค่สู้เพื่อ สาม แต้มเท่านั้นค่ะ สิ่งนี้มันสำคัญที่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์เหมือนกันว่า เมื่อเจอรถบัสจากเซลเฮิร์สพาร์คแล้วลิเวอร์พูลจะรับมือได้อย่างไร ท่ามกลางสถานการณ์ที่ปีนี้ตัวต่างๆมีความพร้อมมากกว่าปีที่แล้ว สื่อคาดการเสียงแตกที่สุดเลยตั้งแต่ยุ้ยไปเช็คมาว่าเป็นอย่างไร คือพูดตรงๆ เจอพาเลสโอกาสเสมอค่อนข้างเยอะมากๆ ส่วนตัวยุว่าเกมนี้ถ้าชนะ สองหนึ่ง ก็ดี แต่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเกมในค่ำคืนนี้ ส่งมาคุยมาเดากันเล่นๆได้เหมือนเดิมค่ะ